สิ่งที่เป็นอดีตมันก็ล่วงไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังบ่มาถึง แต่เพิ่นบอกว่าบุคคลไม่ควรระลึกนึกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และ ไม่พะวงไม่พะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ทำไมเพิ่นจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ก็เพราะเหตุที่ว่าเมื่อมันล่วงไปแล้ว เหมือนกับของ ที่มันตกหล่นไหลไปแล้ว นะเราจะไปไขว่ไปคว้าไปย้อนไปเก็บเอามันก็บ่ได้ นะแล้วก็มันเรื่องของ อนาคต นะสิ่งที่ เราบ่สามารถจะคาดเดาอย่างมันได้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ดังที่เราคิดดังที่เราปรารถนาหรือไม่ เราก็บ่สามารถที่จะไป คาดหวังอย่างมันได้ต่างๆ แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะ คาดหวังและกระทำได้ นั่นก็คือณเวลานี้และเดี๋ยวนี้ที่เปิ้นบอกว่าปัจจุบันขณะ นะปัจจุบันขณะนี่เนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นเวลาที่อันประเสริฐสูงสุด เพราะว่าถ้า ปัจจุบันขณะคือเวลานี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้ามันก้าวล่วงไปแหมห้าทีสิบนาทีปัจจุบันขณะที่เรากำลังกล่าวณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นอดีต แต่ว่าสิ่งที่เรา กระทำกันนั่นน่ะนะที่เราได้ย้อนกลับมานั่นน่ะนะนั่นก็เป็นอนาคตต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันขณะคือเวลาที่เวลานี้เดี๋ยวนี้คือเป็นสิ่งที่อันประเสริฐสูงสุด นะสร้างเหตุ กุศลกรรม นะมันก็ย่อมก่อเกิดความดีงาม สร้างเหตุอกุศลกรรมนะทางที่บ่ดีบ่งามมันก็ย่อมอาจจะส่งผล ไปในแง่ที่เฮาบ่ดีบ่งามแล้วก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเหล่านั้นต่างๆฉะนั้นแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่า เนี่ยบ่ควรระลึกนึกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและก็บ่ควรพะวงถึงสิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาบ่ถึงต่างๆ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะที่เพิ่นบอกว่า สติเป็นเครื่องตื่นในโลกต่างๆ สติก็เหมือนกับความสว่างโล่งโปร่ง แจ่มแจ้งเห็นชัด นะบุคคลใดมีสติอุปมากับการเดินทาง มีไฟฉายที่มีพลังงานสามารถจะสาดส่องแสง ในที่มืดได้ให้มันแจ้งให้มันเห็นชัดต่างๆเหล่านี้ ตรงกันข้ามกับขาดสติก็เหมือนกับไฟฉายที่มันถูก อาที่แบตมันหมด นะที่ถ่านมันบ่มีต่างๆเหล่านี้มันก็ยะให้เกิดความมืดมนเกิดขึ้นต่างๆนั่นแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามนะเปิ้นบอกว่าอยู่ที่การกระทำของเฮา นะสร้างเหตุได้ดีผลก็ย่อมได้ดีต่างๆดังที่เปิ้นกล่าวเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ยาทิสังระพเตปัญญัง ตาทิสังระเตพีชังกัลยาณีกัลยาณังปาปการีปาปการัง บุคคลหว่านพืชเช่นไรก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว นี่คือสิ่งที่ พุทธศาสนสุภาษิตเพิ่นได้กล่าวไว้ บางครั้งบางทีสิ่งที่ทำไปแล้วนั้นเนี่ยบ่ว่าจะดีก็ตามชั่วก็ตาม มันอาจจะบ่เห็นผลโดยประจักษ์ เป็นรูปธรรมให้เห็นอย่างชัดเจนต่างๆแต่สิ่งที่เมื่อทำไปแล้วเนี่ยนะบ่ว่าจะเป็นดีก็ตามเป็นชั่วก็ตาม เมื่อทำไปแล้วสิ่งที่ก่อเกิดขึ้น ถ้าทำดีมันก็ย่อมเกิดปิติความอิ่มเอิบเบิกบาน ถ้าทำบ่ดีก็เกิดความเศร้าหมองเกิดขึ้นภายในจิตภายในใจ แต่ที่เราก็ได้ยินคำกล่าวที่โบราณเพิ่นกล่าวว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยเราบ่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นมาชี้มาบอกมากล่าว ว่าดีบ่ดีต่างๆนะสวรรค์มันอยู่ในอกนรกมันก็อยู่ในใจนะทำดีอิ่มเอิบเบิกบานทำชั่วก็เกิดความเศร้าหมองเกิดความ วิ ตกอะไรต่างๆเหล่านี้ นะวิตกคิด ถึง กลัวภัยที่มันจะก่อเกิดจากการกระทำของเราต่างๆฉะนั้นโอกาสต่อจากนี้ไปนะเราร่วมกันสร้าง กุศลกรรมอันดีงามให้เกิดขึ้นกับตัวเก่า โดยการทำการระลึกนึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ โดยการหายใจเข้าโดยการหายใจออก มีความระลึกนึกรู้มีสติในการดำรง คงไว้นะอยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจออก นะ เกิดความรู้สึกนึกคิดนะ คิดเป็นเรื่องโน้น คิดเป็นเรื่องนี้ต่างๆ นะ เพราะว่าธรรมชาติของจิตมันเป็นสิ่งที่คอยรับรู้อารมณ์ต่างๆ นะ ก็พยายามเอาสติมาเป็นเครื่องกำกับ เอาสติเป็นเครื่องกำหนดรู้ นะ ทำความระลึกนึกรู้ รู้สึกตัวอยู่ครบทุกขณะ นะ คิดก็ฮู้ฮู้ว่ามันคิด นะ ปวดก็ฮู้ว่ามันปวด นะ ทำความระลึกนึกรู้ ค่อยๆทำไป นะ แต่เดี๋ยวเราก็จะได้กล่าวคำแผ่เมตตากันต่อไป